นกกระจอกหายไปไหนหมด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ผมจะบอกว่ารังนกกระจาบนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ต้องเป็นรังนกที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะ ที่แม่พ่อเขาไปแล้วลูกเขาไปแล้วนะครับ ถ้าเก็บมาแขวนไว้ที่บ้านแบบนี้นะครับ ทุกคนเชื่อไหมว่าไล่นกกระจอกได้นะครับ ปกตินกกระจอกจะมาทำรังตามบ้านนะครับ เอาขี้หญ้าเอาอะไรมานะครับ เอามาแขวนไว้แบบเนี้ย นกกระจอกไม่มาทำรังเลย ปกติบ้าน
ใช่
รังนี้นะครับคุณยายบอกว่านกกระจอกจะมาเต็มเลย
เยอะมาก
อ่าแล้วก็มีคนเก็บรังนกกระจาบนะครับรังนกกระจาบเนี่ย นกกระจอกมันกลัวไม่รู้ว่ามันมันเป็นอะไรยังไง ปรากฏว่าตั้งแต่แขวนมาได้นานหรือยังครับเนี่ย
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วนะครับ
ยังไม่มา
นกกระจอกไม่มาเลย
ไม่มาสักตัวเลย
โอ้ไม่มาสักตัวเลยนะครับ ผมก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ แต่อย่าไปเอารังที่น้องเขายังมีลูกมีอะไรอยู่นะทุกคน
อันนี้เขาทิ้งแล้ว
อันนี้เขาทิ้งแล้วนะครับ ผมอ๋อเอ๊ะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นรังตัวผู้ตัวเมียอยู่ในรังเดียวกัน เนี่ย
ใช่
อ่าทุกคนปกติเห็นไหมนี่ปกติ
อ่า ข้างในตัวของตัวเมีย
เออ
ข้างนอกของตัวผู้
อ่าข้างในของตัวเมียเอาตัวผู้อ๋อมีมีมีรูเข้าไหมรังตัวเมียครับ
ไม่มีก็เข้าทางนี้แหละ
เข้าทางนี้
อ่า
ทางนี้มันตันนะครับ คุณยาย
ตันไหม
ตัน
เอาแล้ว
อ่าผมงงมากเลยนะเขาทำยาวๆลงมาทำยาวๆลงมาแล้วเขาไปเข้าตรงไหนรังเนี้ยผมผมเห็นว่ารังนี้แปลกมากทุกคนเคยเห็นไหมนี่เขาไม่มีประตูเข้าอ่ะเขาเข้าตรงไหนอ่ะรังตัวเมียน่ะดูดิ
ไม่มีไม่มี
เนี่ยเขามาทำรังตัวผู้ตันไว้ตรงนี้
ข้างบนก็ไม่มี
สงสัยเขาคงจะสับสน ตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะวางไข่ ผมคิดว่านะแล้วไปว่าเอาไปมาเอาไม่ได้วางไข่เขาก็เลยทำที่นั่งเล่นซะเลย เออ เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นรังแบบนี้นะครับ เนี่ย เออรังตัวผู้ตัวเมียในรังเดียวกันนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็บางบ้านเขาก็บอกว่าช่วยเรียกทรัพย์ค้าขายดี ถ้าแขวนไว้หน้าร้านค้าอะไรแบบเนี้ยครับ ผม
อ๋อเหรอ
ครับผมอันนี้ อันนี้คุณยายเคยได้ยินไหมฮะ
ไม่ได้ยิน
ไม่เคยได้ยิน แต่ว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับท่านผู้ชม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับรังนกกระจาบไล่นกกระจอกไม่ให้มาทำรังในบ้านนะครับ บ้านเราก็จะไม่มีขี้นกกระจอกนะครับ ดีมากเลยเทคนิคนี้นะครับหนึ่งปีแล้วไม่มีนกกระจอกเลยครับ สวัสดีครับ